สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของเงิน หนึ่งหมื่น บาทของผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มีการออกมาเน้นย้ำว่าสิทธิ์ของท่านยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก่อนที่รัฐบาลจะมีการจ่ายโอนในเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ โดยทางด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โดยภาครัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ในเฟสที่สอง ให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกว่า สี่ ล้านคน ก็ขอย้ำเตือนนะคะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ตามโครงการให้เร่งตรวจสอบสิทธิ์ใน สอง วันสุดท้าย ทั้งนี้หากผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่สะดวก หรือไม่เชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทะเบียนรัฐบาลก็ขอความกรุณาให้ลูกหลาน หรือคนในครอบครัวช่วยเร่งตรวจสอบและดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ให้แล้วเสร็จในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะคะ เพื่อรอรับการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรื่องสำคัญที่จะทำให้ไม่พลาดในการขอรับเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท ก็ควรที่จะตรวจสอบกับธนาคารด้วยนะคะ ว่าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ยังคงมีสถานะปกติที่สามารถรับเงินโอนได้หรือไม่ เพื่อให้มั่นใจว่าพร้อมรับเงินในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขนะคะสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์การได้รับเงินในโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐ เข้าสู่ระบบเรียบร้อย จากนั้นก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะ สอง นะคะ ระบบก็จะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูล สาม กรอกเบอร์โทรศัพท์ และกดปุ่มรับรหัสนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส หรือ โอ ที พี สี่ กรอกรหัส โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ ห้า กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันนะคะ เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล และ หก ระบบจะแสดงผลสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ว่าอยู่ในขั้นตอนใดนะคะ หากอยู่ในขั้นตอนที่สาม ก็คือระบบจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่สี่ ก็คือไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ห้า คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ในส่วนของการดำเนินโครงการดังกล่าวนะคะ ก็เป็นการขยายกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร ร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ให้แก่กลุ่มเปราะบาง ให้ครอบคลุมกว้างขวางมากยิ่งขึ้นทั้งนี้นะคะ ผู้สูงอายุจะสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการตามความจำเป็นของตน ช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว นอกจากนี้การดำเนินโครงการนะคะ จะช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ ความอยู่ดีมีสุข หรือว่า well-being ของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นในรอบด้านอีกด้วยนะคะ ก็สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ได้ก่อนวันพุธนี้นะคะ เรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรามาดูกันที่เรื่องราวของสุขภาพนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มีการระดมทุกสรรพกำลังค่ะ ในการเร่งแก้ปัญหา พี เอ็ม ต่อเนื่อง โดยรัฐบาลก็มีการสั่งการนะคะ ทุกกระทรวงให้เกาะติดและแก้ไขอย่างใกล้ชิดพร้อมสนับสนุนใช้โดรนและ เอ ไอ ในไร่อ้อย ลดการเผาอ้อยค่ะ ทางด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผย รัฐบาลได้มีการสั่งการให้ทุกส่วนราชการ เร่งแก้ไขปัญหาค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในการลดมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงคมนาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอีกหลายส่วนราชการนะคะที่เกี่ยวข้อง ให้ได้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม โดยเฉพาะมาตรการเกี่ยวข้องกับพืชผลทางการเกษตรที่มีการเผาเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ประกอบการงดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้นะคะ แล้วก็สั่งการให้บังคับให้กฎหมายเนี่ยส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวดกับผู้เผาป่า เผาตอซังข้าว ข้าวโพด อ้อย และพืชอื่นๆ เพื่อให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ เป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนตามนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่สร้างผลกระทบให้กับประชาชนและชุมชนใกล้เคียง รัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรชาวไร่อ้อยนำเทคโนโลยีโดรนเข้ามาใช้ในพื้นที่ปลูกอ้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ซึ่งโดรนค่ะจะติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อใช้ในการตรวจวัดคุณลักษณะอ้อยให้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกอ้อยสดและอ้อยเผาไฟ ลดข้อผิดพลาดในกระบวนการผลิต ช่วยรักษาคุณภาพน้ำตาลของโรงงาน ทั้งนี้นะคะในส่วนของการนำ เอ ไอ เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยวิเคราะห์คุณภาพผลผลิตตันต่อไร่ และค่าความหวานของอ้อย จะทำให้เกษตรชาวไร่อ้อยนะคะ และโรงงานน้ำตาลสามารถวางแผนเก็บเกี่ยวในช่วงที่อ้อยมีคุณภาพที่สุด เพิ่มรายได้ให้กับระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล รวมถึงปฏิรูปอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ที่มีความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้มีการออกแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคการเกษตรในพื้นที่นิคมสหกรณ์โดยสั่งการไปยังสำนักสหกรณ์จังหวัดที่มีพื้นที่ฮอตสปอตนะคะให้ตรวจวัดกวดขันนิคมสหกรณ์ในพื้นที่รับผิดชอบให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้มีการเผาในเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมโดยเด็ดขาดหากตรวจสอบพบว่ามีเกษตรกรสมาชิกที่ฝ่าฝืนเผาในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะจะดำเนินการชะลอการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์หรือกสนสามและชะลอการได้รับหนังสือแสดงการทำประโยชน์กสนห้าซึ่งเป็นเอกสารที่สามารถนำไปขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินได้นะคะ โดยปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหามลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในประเทศมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่ตรงกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรและการเผาในพื้นที่เกษตรนะคะ เพิ่มปริมาณผลผลิตพืชเศรษฐกิจได้หลายรอบต่อปี เช่นการเผาใบอ้อย ตอซัง ฟางข้าว และตอซังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ส่งผลให้ภาคเกษตรกรรม เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลก็ขอความร่วมมือเกษตรกรค่ะ ปฏิบัติตามคำแนะนำ คำแจ้งเตือนจากส่วนราชการอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนเกษตรกรก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้เนี่ยทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องมาระดมสรรพกำลังรวมไปถึงก็จะต้องช่วยกันนะคะ สอดส่องดูแลค่ะ เพราะว่าหากเกิดเป็นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในวงกว้างเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการสั่งใช้กฎหมายเคร่งครัด บริษัทผู้จำหน่ายให้บริการมือถือแท็บเล็ตห้ามละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ติดตั้งแอปพลิเคชันผิดกฎหมายที่มาพร้อมเครื่องค่ะโดยทางด้านนายเวทางพ่วงทรัพย์ เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในฐานะโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็เปิดเผยค่ะ ว่านายประเสริฐจันทร์รวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะคะ ได้มีการสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งตรวจสอบและป้องกันไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตมีการลงแอปพลิเคชันที่ผิดกฎหมาย หรือมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ซื้อมือถือค่ะ ทั้งนี้ทางกระทรวงดีเองนะคะ ก็ได้มีการเชิญบริษัทผู้จำหน่าย แล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับมือถือทุกชนิด รวม ยี่สิบแปด บริษัท พร้อมด้วยตัวแทนหน่วยงานกำกับดูแล ไม่ว่าจะเป็นกสทช.ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สภาองค์กรของผู้บริโภค และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เข้าร่วมประชุมค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็คุ้มครองข้อมูลนะคะ ส่วนบุคคลของประชาชน ของผู้ใช้มือถือเนี่ยอย่างเคร่งครัด แล้วก็ชี้แจงกฎหมายและแนวทางปฏิบัติเกี่ยวข้องกับมาตรฐาน แล้วก็มาตรการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตลอดจนสรุปแนวทางการป้องกันไม่ให้มือถือและแท็บเล็ตที่วางจำหน่าย มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล หรือมีแอปพลิเคชันที่ผิดกฎหมายติดมาพร้อมกับตัวเครื่องค่ะโดยในที่ประชุมนะคะ หน่วยงานกำกับดูแลก็ได้ให้ข้อมูล เรื่องกฎหมายและโทษที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ รวมทั้งสิทธิ์ของผู้ซื้อ สรุปดังนี้ค่ะ สำหรับกฎหมายของบทลงโทษ สำหรับผู้ขายมือถือและแท็บเล็ต การลงแอปพลิเคชันนะคะ สรุปก็คือ หนึ่ง กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะจะไม่มีการแจ้ง privacy notice นะคะ กรณีเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ให้ความยินยอมนะคะ ที่จะเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็ไม่ได้รับความยินยอม ก็จะมีการปรับไม่เกิน สาม ล้านบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค กฎหมายเกี่ยวกับการบริการทางการเงินและคิดดอกเบี้ยนะคะ สำหรับสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลหรือผู้ซื้อมือถือและแท็บเล็ตค่ะ ก็จะมีกฎหมายที่คุ้มครองด้วยกันนะคะ อันแรกจะเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันที่สองจะเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค และในอันที่สามนะคะ จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบริการทางการเงินการคิดดอกเบี้ยค่ะนอกจากนี้ในส่วนของหน่วยงานได้รายงานเรื่องผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เข้าร้องเรียนหรือขอใช้สิทธิ์สามารถจะทำได้จนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีดังนี้ค่ะ มีผู้ติดต่อสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อใช้สิทธิ์ด้านข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวข้องกับมือถือในจำนวน สิบเอ็ด ราย ผู้ติดต่อไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเพื่อร้องเรียนเรื่องมือถือจำนวน สิบเจ็ด ราย สำหรับผู้เสียหายจากการใช้บริการด้านสินเชื่อสภาองค์กรของผู้บริโภคก็อยู่ระหว่างการประสาน แล้วก็รับเรื่องนะคะ เพื่อพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับกองบังคับการกระทำความผิดการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบต่อไปค่ะ สำหรับการติดต่อข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หนึ่งหนึ่งหกหก และการแจ้งความกองบังคับการกระทำความผิดการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการคุ้มครองนะคะ สิทธิ์ของผู้ใช้บริการมือถือแล้วก็อุปกรณ์สื่อสารต่างๆค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรา
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบเจ็ด และงานเกียรติยศจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จังหวัดนครนายก สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม
ตัวตาย มองเห็นดาวแล้วเราตึงสารเราเตรียมทหารเตรียมใจกาย มานาเพียรคิดเรียนไม่นาน